เอ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกรีดเฉยเลย
ผมพี่ผมไม่ตกใจอะไรนะ
เจอเจอเพื่อนกรีดตลอด
เอาไงดีบาสไป
ไปพี่ไป
ไปด้วยกันไปด้วยกันเรารอดเลย
พี่เดินเบาๆ
อย่าวิ่งดีบาส
พี่เดินเบาๆมา
พี่ปกป้องน้องเองตามมา แล้วเจอ
เจอเครื่องอ๋อด่านนี้
ผี
เฮ้ยโอ้โห
ไป
อุ้ยใครนอนวะเนี่ย
โทษนะ เสื้อแดงมาแต่ไกลเลยใครวะเนี่ย แดงแบบแดงเลยอะ
โอ้ซ่อมเร็วด้วยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยมีคนมา
บาสเดี๋ยวเราถ้าผีมานะเราวิ่งไปทางนี้นะบาส
ทางไหนพี่
ที่ไม่ใช่บันไดอ่ะ
กูว่ากูเจอ
โอเค ได้แล้วเราแยกย้ายนะแล้วเดี๋ยวว่ากัน
โอเคโอเคพอถึงทางแยกแล้วเราแยกเลย
กูว่ากูเจอ
เสียงพี่เงินละชุนมาก
อยู่กับกูแต่ว่าไปละ
แยกกันแยกกันแล้วก็เจอตาหน้าเลยนะบาส
ไม่เจอขนาดนั้นเลยเหรอรีบเหรอ
เจอตาหน้า
เอาอีกแล้วเหรอพี่อย่าเพิ่งรีบตายดิ
อะไรกัน โอเคโอเคโอเคมามามา อ่าเพื่อทุกคน
เงินเล่นเอาวีนปะ
เป็นครับ
เฮ้ย
รู้จักป่ะแรงคอนคิวเลอร์อะ
เป็นเหรอครับ คอนคิวเลอร์ใช่
ละครคิวเลอร์
คอนคิวเลอร์คืออะไรอ่ะ
ถูกแล้วถูกแล้วคอนคิวเลอร์
อ๋อ คิวเลอร์
ไป มึงไปเล่นคิวเลอร์ไป
คิวเลอร์
แล้วเพื่อนเพื่อนกูหายไปไหนแล้วไม่รู้นะ
อยาก อยากเล่นเกมใหม่แล้วอ่ะไอเกมที่บอกอ่ะ
จากเล่น Animal Party อะไรนั่นน่ะพี่
ไป บาส
เฮ้ยมีเพื่อนโดนเพื่อนโดน
เฮ้ย เอาซ่อมสบายเลยดิ
ปล่อย ปล่อยมันกันปล่อยมันกัน รอกัน นี่ทำไรวะ
มีเขี้ยงแม้มีเขี้ยงแม้
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับผมที่กด
บาสทางตันบาส
เฮ้ย
ติดตามและฝากติดตาม
บาสหัวใจ
พี่
กันเยอะๆด้วยนะครับ
อยู่นี่บาสบาสอยู่นี่
พี่ไปอยู่
โอเคใจเย็นนะทุกคน
โอเคโอเค
ไม่ต้องตื่นเต้น ไม่ต้องตื่นเต้นนะมันแค่หัวใจสั่นเล็กๆ
วิ่งไว้ทุกคน
นี่เครื่องอยู่นี่พี่เครื่องอยู่นี่
น้อยๆ เล็กๆน้อยๆ
โอเคโอเค
เครื่องอยู่นี่เครื่องอยู่นี่พี่เงิน
โอเคโอเคโอเค
อยู่กูทีว่ะ
ไหนวะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ทำไมเงียบจังเลยอะบาส
เอ้าหน้าแหกไปทีนึง
เออ เอ๊ะเอ้ย
อุ้ย
รอไปนะแม็กรอไปก่อน
เฮ้ยมาเอา
ขอบคุณ
เฮ้ย
มาทำไมตรงนี้
มากแม็ก
ใครโดนยิงวะ
เฮ้ย พี่เงิน
พี่รู้แล้ว
มึงรู้อะไรวะกูไม่เห็นรู้เลย
มันคือตัวเลื่อยเหรอ
เครื่องตะกี้ กูเสร็จป่าวะเนี่ย กูตัวเลื่อยตัวเลื่อยแต่ว่ามันไม่ค่อยใช้เลื่อย อย่าบอกมันเดินกลับมา
เฮ้ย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 ผมโดนผมพลาดผมพลาด
เก่งมากเก่ง
ผมพลาด
อยู่ไหนอยู่ไหน
มาก
ผมพลาด
อยู่ไหน
เก่งมากเจอแล้วโคบานโดนไปแล้ว
เดี๋ยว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 
ผมพลาดผมพลาดแล้วผมพลาดแล้ว
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
พี่เป็นฮีโร่เองน้อง
เฮ้ยเฮ้ยมันตามมันตาม เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ทำไม ทำไม
เฮ้ย
ทำไมมันคึกเป็นพิเศษขนาดนี้วะ
เฮ้ย เฮ้ย
เออคือ
พี่
กูอยากดูช่องมึงเลยตอนเนี้ย
มันมาแล้ว
เฮ้ย
เย้
เฮ้ยไม
หลุดยังหลุด
หนี
เคิลแจ็คสันก็มาเหรอ
ยัง
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
หลุดยัง
โอ้
เฮ้ยเพื่อนเราไปทำอะไรอ่ะ
โอ้ยังไม่หลุด ยังไม่หลุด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 
เฮ้ยผี
เฮ้ยตะโกนกันใหญ่เลย
กู
พี่
หาย
พี่อยู่ไหนกันโอ้
อยู่ข้างบน
โอ้
อีกชั้นหนึ่งตะกี้น้องเสื้อแดงกำลังปลุกปั่นให้อยู่
ไม่โหเกือบช็อก
เกือบช็อกเลยเหรอ
เกือบช็อกพี่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมเจอ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
อีกแล้ว พี
แตกละ
่มันมาอีกแล้ว
แป๊บนึงนะ หาทางลงไม่เจอว่ะ
จบกันทีเถอะผี
แป๊บนึงนะเราไอ้เกมนี้ด่านนี้มันหาเครื่องยากยาก
ใช่ใช่ใช่
ผมหนีสุด โอ้
ผมหนีสุดเหมือนสุดหนี
เหมือนสุดหนี
เกือบละ
ผมสีหนุด
สีนุด
ผมอยู่ในห้องวิจัย โอ้โห เมื่อกี้เกือบ
นีแกนโดนแล้วสบายใจละ
เดี๋ยวพี่
นีแกนโอ้ย
อยู่ไหนอะ
จุกได้เป็นชั่วโมงอ่ะ
เฮ้ย อ๋อมาคานอยู่หน้ามัน
เออ
พี่อยู่ไหนอะ
อ่ะมันถีบไม้มันถีบไม้แป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ต้องมาอยู่กับกู
พี่แม็กฮิว
รอ
ครูฮาร์ดครูฮาร์ดมาสวัสดีครู
หน่อย
โอ้โห
ฮาร์ดนะครับวะ
สวัสดีครับครูฮาร์ดพี่เอิร์ธ
เฮ้ยมันไปหาใครอ่ะ
พี่สาวของผมเอง
ให้มันมา ให้มันมา มันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้วเดินกลับไปมันเดินกลับไปเดิน
เดี๋ยวก่อน
มันกลับมามันกลับ
กลับไป
อยู่ใกล้พี่เงินผมอยู่ใกล้พี่เงินแต่เสียงอยู่ใกล้ผม
มาไม่
มันเหมือนจะ มันวิ่งผ่านผมไป
ใช่ใช่ใช่
ไม่ผ่านผมไป
ช่วยได้ไหมช่วยได้ไหม
ช่วยได้แต่ว่าไม่รู้ว่า
ไม่กลับมาไม่กลับมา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 
มันกลับมามันกลับมา
ภาคพิเศษอันนี้ภาคเกมเมอร์
กลับมากลับมา
อันนี้ภาคเกมเมอร์มันมาแล้วช่วยด้วย
แต่ว่า
มา
ผมเจอตรงหน้า
มามามา
อะไรใครอ่ะ
มันรอมันรอมันรอ
ช่วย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 
มานี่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 
ไปทางเดียวกันไปทางเดียวกัน
ไปไป
ซิ่งไปวิ่งมันนำไปเลยไปเลย
เฮ้ย
ไปเลย
เฮ้ยผมดึงเองผมดึงเอง
ไป run baby run run
เอามัน
เดี๋ยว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 เพลงมันดังขึ้นเรื่อยๆว่ะ
ไม่ตาม มันไม่ตามผมพี่มันไม่ตามผม
มันตามไอ้เงิน
ใช่มันรักพี่เงิน
อ๋อโอเคสบายใจละ ไหนโคแบนอยู่ไหน
ผมอยู่ที่เดิมพี่
โปเตโต้อยู่นี่
นี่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 
มันเลยกูไปแล้วมันเลยกูไปแล้ว
นวดหลังให้หน่อย เฮ้ย แล้วทำไมพี่
เป็นไงล่ะ
ป่วยอ่ะ
กูแค่เจ็บแขนเล็กน้อย อุ้ยเจอเครื่องพอดีเลย
เอาเราซ่อมกันก่อนไหมอ่ะ
ซ่อมไม่ได้ซ่อมกูไม่ได้ซ่อมกูไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ต้อง80 วิถึงจะซ่อมกูได้หามีพี่เงินด้วย
ช่วยกูด้วย
อะไรนะ
ครูฮาร์ดบอกว่ามีพี่เงินด้วยเหรอบอกว่าใช่มีพี่เงินด้วย
ใช่สิมัน
แล้วอันยองได้นอนกันหรือยังนอนกันแล้วนะครับผมเนี่ยสวัสดีนะครับ
มันเลยไปแล้วอ่ะ ดีครูฮาร์ด
โอ๊ย
ดีครับใครก็ได้ช่วยฮิวกูที
จี๊ดหัวเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเริ่มไม่ดีเริ่มไม่ดี
ใครโดนไหมเนี่ย
เริ่มไม่ดี เริ่มไม่ดี เริ่มไม่ดี
Johan North เวอร์ชันเกมเมอร์
เริ่มไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้ว เริ่มดีแล้วเสียงหายไปแล้ว
เรียวกว่าในนิยาย ใครมาโอ้โห
ไอ้นี่มันมาโดดไม้ทำไมเหลา
โอ้โห กูว่ากูเจอ วาย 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 ช่วยด้วย
รักษาเพื่อนอยู่ผมรักษาเพื่อน
หันมาไม่มีประตูนะมอบไปเขาไปเลย
อ๋อกูมียารักษาตัวเอง
มียารักษาโรคด้วยเหรอ
มาหนึ่งมาหนึ่งนะ เออ อุ้ย
อยู่ใกล้ๆอยู่ตรงนี้ไม่ไกลไม่ไกลจากใจเธอ
ใครโดนแขวนนะ
พี่เองน้องเฮ้ยมาวิ่งซ้าย วิ่งซ้าย
วิ่งซ้ายวิ่งซ้ายไป
หยุดยังหยุดยัง
บีดบิดบีด
มึงสนุกสุดเลยอะ
ซ่อมกัน
<laughs> กูอยากสนุกเท่ามึงบ้างจังเลย
เดี๋ยวโดนหลังให้
อ๋อโอเคโอเค แล้วนีแกนนะนี่อ๋อนีแกนอยู่นู่นยอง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 ฉีอยู่
หนึ่งมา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 หนึ่ง
ยองยองฉี ยองยองฉี
โอ้ยมันโมโหมันโมโห
พี่เงิน
มันโมโห
เดี๋ยวผมไปซ่อมพี่นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ
ฮะ ปั๊บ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 มันเฝ้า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 
ไม่ซ่อมพี่
มันเฝ้าอ่ะ
โอเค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 มาหนึ่ง
ก่อน มา
ไม่ถ้ามันเฝ้าอย่างเงี้ยมันหลุดเองได้นะ
มามาเฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่บัสมันอยู่นี่มานี่มานี่
เอาไม่นี่ไม่พี่เดี๋ยวผมเห็นมันผมเห็นมัน
พี่เห็นไม่เห็นอยู่
โอ้
โว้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  โว้โว้อ่ะได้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 มามา
มันมาหากูมาหากู
เดี๋ยว
อ่ะกูซ่อมต่อ
เข้าได้ปะซ่อมได้ปะซ่อมได้ปะซ่อมได้ปะ
ผมช่วยผม
ซ่อมต่อ
เฮ้
ซ่อมต่อ
เออมันกลับมา
ย มันกลับมามันกลับมา
รอรอรอ
พี่มันกลับมา
ทำได้ดิวะ
มุมกูไม่ดีเลยว่ะ
บักนี่มันยกขวาน
มันเอ้ยมันเห็นมันจะเอาเข้าเลยเอาเลยเอาเลยเลย
ไม่ได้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 
เฮ้ ยมึงก็ ยอมมาเอ้ยมันเฝ้าอ่ะ
โหฆาตกรเฝ้าพี่เงินซ่อมเลยพี่เงิน
อะไรของมันวะ
โอ้โห
ซ่อม
ได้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 
เชื่อผมซ่อมเลยซ่อมเลย เพื่อนโดนเฟสสองพี่
ไม่แต่อยู่ตรงนั้นน่ะเพื่อนมันดึงตัวเองออกได้เอานี่ไงดึงแล้วดึงออกแล้วดึงออกแล้วดึงออกแล้ว เฝ้าเกินพี่ก็เฝ้า
โอ
ยังเฝ้าอยู่ป่ะ
เกิน
้
ยังเฝ้าอยู่ป่ะ
เล่นแบบนี้
เออไม่น่ารักเลยนะคะ
แล้วจะชนะเรายังไงอ่ะ
<laughs> เอา
เครื่องแตก
เอา ใคร
ผม
บาสกูว่ามันมาเว้ย
นี่ ผมสร้างลานโคนเฉยเลย ลาน
เอ้ยมันตีไปแล้วทีนึงเอางงหายไปไหนวะ
ตีเครื่องเหรอพี่มันตีเครื่องเหรอ
มันตีมันตีร่างโคลนไป
ไอ้หนุ่ม เฮ้ย
อ่ะมามามาคิวใครก่อนมาเฮ้ยหลังหลัง
เจอกล่องเจอกล่องเจอกล่อง
เก่งมากทุกคนทุกคนเก่งมากทุกคนเก่งมาก
มีถอนเสา
อุ้ยอุ้ยสวยละ
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน
อยู่นี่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 ไกลอยู่ไกลอยู่
เดี๋ยวผมจะถอนเสา
มันอุ้มปะ
เดี๋ยวผมจะถอนเสามันอุ้มมันอุ้มมันอุ้ม
มันอุ้มปะมันอุ้มปะ
มาอุ้ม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 
อุ้ม
โอ้
อุ้มอุ้มอุ้ม
ย
ถอนเสาถอนเสา
คนละ คนละเสา
ชิบหายชิบหาย
คนละเสา
อ้าวลำ
อยู่ไหนกันน่ะ
มันดีใจอะไรของมันวะนั่นน่ะ
เออมันโยกอะไรของมันวะเนี่ย
ยก ยกแขนดีใจอะไรขนาดนั้นนะ
มานี่มานี่มานี่บัส
อยู่ดีๆก็ลำวง
เครื่องอีกเครื่องไปไหนอะ
วันหนึ่ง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 เออเครื่องเดิมอะเครื่องเดิมใกล้เสร็จแล้วอะ
อยู่ไหนวะเครื่องอะอ่ะ
หาเครื่องไม่เจอพี่ด่านนี้มันไม่เซียนอ่ะ
<laughs> จริง ที่นี่หาเอ้ยเจอเครื่องเดิม
ไหนพี่
เครื่องเดิม
ทำได้ไหม
นี่พี่กำลังหาอยู่ เจอกูละ
ว้าย
เฮ้ย พี่
เสียงหลงเลยนะ
มาเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อู้ อู้
เราก็เก่งกันเหมือนกันนะเนี่ยไม่รู้อะ
อยู่ไหนอะ
เฮ้ยอยู่ข้างหลัง ไม่ เออ พี
สวยแล้วดิ
่
เฮ้ยครั้ง
เยอะแย่ละ
มันอุ้มผม
ที่เท่าไหร่ครั้งแรก
ครั้งแรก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 
เฝ้าป่ะเฝ้าป่ะ
รอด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 ครั้งแรกครั้งแรกไอ้เงินมึงช่วยได้ปะ
ได้ในกำลังเนี่ย
ซ่อมเครื่องซ่อมเครื่องซ่อมเครื่องคนหนึ่ง เหนื่อย
แต่นี่มันชอบเฝ้าอ่ะดิ
บักนี่มัน ซ่อมคนหนึ่งซ่อมคนหนึ่งซ่อมคนหนึ่ง
นายซ่อมเลยเดี๋ยวกูช่วยเองบาสเฝ้าป่ะ
โอเค
มันลำวงอยู่เนี่ยโยโยโยอยู่เนี่ย
วายวายมันมาแล้ว
มาพี่เงินมาพี่เงินมาพี่เงินมา
ช่วยได้ปะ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 
มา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  มามา
อยู่ไหนอะบาส
จุกอยู่ป่ะจุกอยู่ป่ะ
ผมโดนแขวนพี่มาเลย เฮ้ยระวัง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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันเฝ้ามันเฝ้า
ได้กำลัง
แม่งลำวงอยู่นั่นน่ะ
กลับยังกลับยัง
ยังพี่ มันอยู่พี่
อ้าวหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วไปไป
เอ้ยบังกูบังกู
โถผมต้องบังดีเมื่อกี้
มึงต้องบังไอ้กู
ก็ใช่ไง
มึงมีบอลโลไทม์
พี่เบียดผมอ่ะ
อ๋อ กูเองแหละ
โทษไว้กัน พี่เงิน
เมื่อไหร่มันจะไปวะได้เดี๋ยวไปไปไปยัง
สี่สามมา เอ้ยอย่าเพิ่ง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 
ผมซ่อมเครื่องเลยแล้วกัน
มาเปล่าวะ ไปเร็ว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  เร็ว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 เอาหายไปไหนอะมึงหายไปไหนแล้วอะ มันเห็น
มันไม่เห็น
ไอ้เงินมาเร็ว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  วิ่งเลยนะเบี่ยงซ้ายไป
รันซ้ายขวาออกกันซ้ายขวาออกกัน
ปุ๊บปั๊บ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 
ไปทำให้ตัวเอง
ไปแล้ว
โอเค
ดีก่อนดีกว่า
ไปแล้ว
มานี่มานี่มานี่ฮิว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 
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
แล้วมึงหายไปไหนอะ
อยู่ในห้องไงมึงอยู่ในห้องปะ
กูอยู่ตรงกลางเลยมึงอยู่ไหนอะ
แต่วะ
โอ้จะทำงานกันเป็นทีมแบบสุดๆอะมึงอยู่ไหนเนี่ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
พี่ผมเอามันมาฝาก
มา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 
พี่ผมเอามันมาฝาก
ดิ
ผมมันมาฝากว้า
โอ้
พี่
ยบีบหูกูอีกโอ้ย
เอานะ
ผมรอบสองแล้วนะ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึงคน
ไม่เป็นไรเงินทำได้
โอ้นวดหลังกันอยู่ใกล้ๆนวดหลังกันอยู่ใกล้ๆมันเดินไปมันเดินไปมันเดินไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้มัน จะดีดหูก็พอแล้ว
มันเฝ้าอ่ะพี่ฆาตกรตัวเนี้ย
เป้าอ่ะเราเข้าคู่ดิวะ
เข้ามาดิ
มาดิ ตากูละ
ระวังมันระวงนะพี่ถ้ามันระวงทีเดียวตายอยู่นะ
ว้ายว้าย
ไป
มันจะระวงปะ
ต้องอยู่คนละฝั่งต้องอยู่คนละฝั่งก่อนหนึ่งนะเดี๋ยวอ้อมไปฝั่งนู้นก่อน
มันยังอยู่ป่ะบาส
ไม่อยู่ ระวงอยู่ระวงอยู่
เอ้า
พี่เงินต้องมาพี่เงินต้องมา
ผี ได้
ผมจะตายแล้วพี่ผมจะตายแล้ว
ไม่ได้ละกูต้องช่วยน้องกูละ
พี่เงินหนีพี่เงินหนีพี่แม็กมา
ไม่ไม่รออยู่รออยู่ แม็กแม็กไปแม็กแม็ก
ไปไปไป
มันไปไหนไม่รู้โอ้ยก็ติดมึงอยู่เนี่ย มันพุ่งไปไหนไม่รู้ตะกี้ เฮ้ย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 รอดป่ะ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 
รอดยังรอ ปะ
รอดป่ะรอดป่ะ
ผมซิ่งเลย
โอ้ย เครื่องนี้ โอเคซับเครื่องก่อนทุกคนใจเย็นค่อยๆหายใจ
มาปะวะ
เฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
ซ่อมเลยซ่อมเลย
ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย
ร้านมีอะดรีนาลีนป่ะ
ไม่มีพี่
อุ้ย
ไปอ่ะ
อุ้ย
อืม
กูไม่เสร็จ
เจริญ
โอ้ยกูเจอแล้วแม่จ๋าดูชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ มันไม่เอากูอะ
ว่าที่หนูอยากใส่
เฮ้ยไอ้บัสอยู่ไหนเราต้องนวดกันก่อน
ผมอยู่ ผมไม่รู้เลยพี่มันอยู่ไหนเนี่ยห้องมันเป็นห้องหมดเลย
เออกูอยู่ในห้องเหมือนกันเลย
ผมอยู่ อืม ช่างมันเถอะวนๆไปเดี๋ยวก็เจอกัน
โอเคโอเค
อยู่ตรงประตูพี่อยู่ตรงประตู
โอ้ยสบายแล้วประตู
ประตูอยู่ไหนวะเนี่ย
เลยกูไปละมาเลยกูไปละ
กูเจอแล้วเต็มๆเลยตัวมันเริ่มเทิม
พี่เงินอยู่ไหนพี่
ขอให้ถึงก่อนไม้ได้ไหม
ทำเอาละแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ขอถึงขอนโอ้ย
พี่แม็กอยู่ไหนวะเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวก่อน ซ่อมใหม่อีกแล้วว่า มันอุ้มมึงเหรอ
จบแล้ว จบแล้ว หมดกันกูตายแล้ว
ตายเหรอ
ตาย
เฮ้ยเป็นไง
ฮีโร่อะคาเดเมีย
อย่าอย่า
เฮ้ยถอดไปด้วย
อย่า
เอ้ยเอ
อย่าหนีมาหนีมาหนีมา
้ย ไป ไป
หนีมา
ไป
หนีมาหนีมา
เป็นไปได้เป็นไปได้
เป็นไปได้เป็นไปได้
เป็นไปได้
ขึ้นบันไดนะพี่ขึ้นบันไดขึ้นบันได
มันตามพวกมึงอยู่ใช่ปะ
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
ซ่อมอยู่ก่อนซ่อมก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้ใจจะหาย
หามุมซ่อมก่อนเลยได้ปะ
กูยังหายอยู่เลยเนี่ย
โอ้ หัวใจเต้น
โอ้ยหน้าแหก หน้าแหก
ทุบก่อนเอ้ยจุกก่อนจุกก่อนจุกก่อนครึ่งหนึ่งละครึ่งหนึ่งละแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
หน้าแหก เงินต้องไวกว่านี้เงินต้องไวกว่านี้
จุกก่อนจุกก่อน
โอ้จุกเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
ถ้า มันหายบอกกูด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันเดินเลยกู
เฮ้ย เฮ้ย
มันเดินเลยกู
ครับ มึงอยู่ขึ้นเดียวกันปะเอา
โอ้
เฮ้ย
เรียบร้อย
ขอโทษ
มา โอ้ย
พี่เง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ิน พี่แม็กอยู่เครื่องเดิมพี่เรามา
โอเคโอเค
นวดหลังกัน
ได้ได้ได้แต่เครื่องเดิมอยู่ตรงไหนวะ
เดี๋ยวด้านใครอ่ะข้างหลัง
โอ
เดี๋ยวใค้รมาด้าน
จะถอดเสา
โอ้ย สวยแล้ว
ไม่น่าเลยจะกอดเสา
เฮ้ยช่วยเงินได้อย่างนี้ช่วยเงินได้
ช่วยพี่เงินได้ช่วยพี่เงินได้
อย่า
ผมน่าจะตายแล้วผมน่าจะตายแล้วช่วยพี่เงินเลยพี่
มันจะเอากูเฮ้ยดิ้นก่อนดิ้นก่อนดิ้นก่อน
ออกขวานะ ออกขวานะออกขวาก่อน
ออกไหนออกไหนก็ได้ตอนเนี้ย ออกขวาก็มือขวามือขวากูไม่เหมือนกันวะ
อุ้ยหลุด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 
นวดนวดเลยนวดเลยนวดเลย
มานี่
ไปแล้วแล้วเจอกันไอ้หนุ่ม
ไปเดี๋ยวไปเลี้ยว
มา
ไปแล้วแล้วเจอกัน
อุ้ย
ไอ้หนุ่ม
เดี๋ยวขึ้นมาถ้ามา
มันไม่มีเสียงวะ
เข้ามาดิฮะ อย่า
ใจเย็น
อย่าอย่าอย่า
ใจเย็น
โอ้โหมันก็ทุบแรงเกิน
มากูฮิวมึง
โอเคโอเคโอเค
สีเขียวมันใช้อะไรได้บ้าง
ไม่น่ารอดแล้วพี่รอบเนี้ย
รอดดิรอด
เรียบร้อย
เดี๋ยวโอ้ย
อะไรใจเย็นของ
ดีดหูกูทำไม
อุตส่าห์เร็ว
เหนื่อยเหมือนกันนะครับเกมนี้
นั่นน่ะสิ
โอ้
โอเคไป
เหนื่อยน่าดูอ่ะ
สวัสดีทุกคนที่เข้าใหม่เข้าเก่าด้วยนะครับผม ครับขอบคุณทุกคนสำหรับกดติดตามนะครับ
ไม่ว่าจะเป็น ลูกใครเหล่าเต้า
เหล่าเต้าคือใครก่อน <laughs> เหล่าเต้าก็มาเครื่องนี้กัน
<laughs> ลูกใครเหล่าเต้า
จบละมา
มันมาอีกแล้วเหรอวะ
มาจากดาวแดนใด
จะมา ให้มันมาดิ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเจอแล้วเจอแล้วตัวเริ่มเลย
หนีก่อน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 
โอ้
กูออกไปซ่อมต่อนะกูออกไปซ่อมต่อนะ
ซ่อมเลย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  ซ่อมเลยซ่อมเลย ซ่อมเลย
หนีก่อนหนีก่อน
ซ่อมเลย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 
เอาไปรอดเอาไปรอดเอาไปรอดใจเสร็จแล้วใจเสร็จแล้ว
ซ่อมเลย อุ้ยสบาย วิ่งได้เป็นชั่วโมงอ่ะ
ของขวัญบังหน้าหนู ขวัญไม่บังหน้าหนูนี่
อุ้ยหลังแดงแล้วหลังแดงแล้ว เสร็จยังเงินต้องเสร็จแล้วตอนนี้ต้องเสร็จแล้ว
ได้แล้วอีกนิดเดียวนิดเดียว หนึ่งสองสามเสร็จแล้วแม็ก
เงิน โอ้ยวิ่งแล้วไปแล้ว
ประตูอยู่ไหนอะ
เอาตัวใกล้ๆมึงเอาเลย
รอ
ด่วน อุ้ยมึงก็ตามกูเก่งจังเลยอ่ะมึงมี GPS หรือไงวะมึงใช้ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย
มึงอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนหลุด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 
มากูดิ
เหมือนจะหลุดเหมือนจะหลุด
มาเลยได้ปะ มาเลยวิ่งมาวิ่งมา
กำลังวิ่งไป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 เหมือนมันเอ้ยมันเหมือนมันมีโนวันนะเหมือนมีโนวันนะ
ปล่อย แม็กมันมาแล้ว
หรือมันจะมีวันโน
สวยแล้วกู
ไอ้มันรอหลังเสามันรอหลังเสามันรอหลังเสามึงเดินมามึงเดินมา
ไม่งั้นกูจะไปอีกประตู
อ่ะผม
โอเค
ประตูอยู่ข้างหลังกูหรือข้างหน้ากูวะ
ข้างหลังดิ
เห็นจอผมหรือเปล่าครับ
ว้าย
โอ้ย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 
ว้ายว้าย
ใจเย็นๆของมันต้องมีอยู่แล้วแม็ก
มาแล้ว มาแล้วมาเอาเล็กไปอ่ะอันประมาณนี้
มันไปแล้วอ่ะเฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยจะหลุม
โหโชคดีเกิน
เฮ้ย
ดีดีดี
เฮ้ย โอ้โห
อะไรนะ
ไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชม
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะอะไรก็เป็นไปได้
ได้อะ
จริง โอ้เหนื่อยชิบเป่งเลยตาเดียวเนี่ย
เหนื่อยเหมือนกันพี่ตอนเนี้ยผมก็ทำดีที่สุดแล้วอะ
จริง
จุกไม่รู้จุกไงละ
จริง ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับมีคนส่งยาดมให้เยอะแยะเลยนะครับหัวใจยาดมอะไรเต็มไปหมดเลยขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ปอกคอหมามียาดม
มียาดมด้วยเหรอ
แล้วนี่นะมันเอายาดมขึ้นยังไงอ่ะ โอ้เหนื่อยมากเกมนี้
เหนื่อยจริง
โอ้
หัวจะปวด
จริงๆเล่นเกมเดียวไม่ต้องไปฟิตเนสแล้วนะ จริงๆนะกูว่า
จริง
วิ่งจนผอมอ่ะ
โอ้
เออ ชีวิต
เหนื่อยมากเอาดี
พร้อมไปเลยพร้อมไปเลย
ไป น่าจะได้อีกสักตาสองตาเนาะ
ใช่ครับใช่ครับในได้อีกสักตาสองตา
โอ้ยทีมเวิร์กเกินอ่ะเมื่อกี้
มีคนบอก เจ็บคอเหมือนเล่นเอง <laughs> ลุ้นจนหายใจไม่ทัน
ลมจะจับ
จริงลมจะจับ
โอ้ยมีคนเอายาดมให้ผมด้วย
เฮ้ย
<laughs> ขอบคุณสำหรับยาดมครับ
จริงรู้สึกว่ามันเป็นแบบสิ่งที่ใช่ยาดม
เป็นสิ่งที่ใช่เฉย
มึงไม่เข้าใจหรอกตอนอายุ30อ่ะ มันต้องใช้ยาดม
ทำไมอ่ะ